แพทณปภาเคลื่อนไหวตื้นตันใจ โพสต์รูปครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอย่างอบอุ่นอีกครั้ง ต้องบอกเลยว่าในที่สุดนะครับเบนซ์เรซซิ่งก็ได้ออกมาสู่อิสรภาพแล้วครับ โดยทางด้านแฟนคลับหลายท่านนะครับก็พากันมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายเลยทีเดียว ล่าสุดก็มีรายงานครับว่าสาวแพทณปภานั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันอีกครั้ง โดยเธอนั้นได้ระบุเป็นอีโมจิหัวใจสีแดง ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับหลายท่านนะครับถึงกับเข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยทีเดียว ลองสังเกตดูภาพสองภาพนี้ดูครับ ดูอิริยาบถของน้องเรซซิ่ง ดูแววตาของน้องเรซซิ่งนะครับ ดูน้องนั้นมีความสุขมากจริงๆครับ เรียกว่าเป็นภาพที่น่าตื้นอกตื้นใจกับน้องเรซซิ่งเป็นอย่างมากครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do.